I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
อ๋อสวัสดีพี่น้องมองไปทุกผู้ทุกคน อ่ามาเด้อพี่พี่น้องเด้อมือนี่โอ้ยมาเด้อซอยเงียบซอยเงียบ
อะไรนะ
ซอยจุ๊ซอยจุ๊ซอยจุ๊
อ๋อวิ
โอ้เด้อพี่น้องอุ้ยนี่เนื้อเด้อเนื้อสดๆเด้อพี่น้องเด้อ
ทำไมต้องใส่เสื้อบอลด้วยเนี่ย
อู้เห็นก็ เสื้ออบตเด้พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
อุ้ยนี่พี่น้องนี่อู้เบิ่งนี่อู้เนื้อสดๆเด้อพี่น้องอู้ อู้นี่เนื้อเด้ออู
เฮ้ย้
อู้ดูตับตับอู้พี่น้องเอ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่อะไรเฮ้ย นี่อู้พี่น้องเอ้ยเพียเอ้ยขี้เพียเด้อ อู้พี่น้องเอ้ย
ตื่นตื่นตื่นเต้นอะไร
อู้พาขี้ริ้ว
เต้นเต้น
อุ้ย ดูนี่ดู
วันนี้อะไรอะไรขี้ริ้วขี้ริ้ว
อุ้ยพาขี้ริ้วอุ้ยดิไม่พอมีนี่ผืนนึงเด้อพี่น้อง
เฮ้ยไม่ได้
อุ้ยมาเด้อพี่น้องมามาหั่นเนื้อเด้ออู้ซอยจุเด้อวันนี้เด้อพี่น้องเด้ออู้มาอู้สันขวานเด้อ
เฮ้ยเนื้อสันเนื้อสัน
โอ้เนื้อสันเด้อพี่น้องอู้ซอยเด้ออู้เดี๋ยวหั่นนี่ก่อนเด้อใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ อู้
ตื่นเต้นอะไร
อุ้ยดูดูดูนะ โอ้พี่น้อง อู้เนื้อสด อู้ ไม่ต้องหั่นชิ้นใหญ่หลายแล้วเด้อ
ทำไมอ่ะ
โอ้เดี๋ยวกินไม่ได้ อุ้ยวะ อุ้ยเนื้อสดๆดูดูดู
เคยกินไหมเนี่ย
อุ้ยไม่เคยกินเลย โอ้ยจะกินได้ไหมเนี่ยโอ้ยพี่น้อง
บอกว่าพี่ก้องพี่ก้องเขาไม่ไม่กล้ากินด้วยนะ
โอ้ โอ้ยยังไม่เคยกินของดิบเลยเด้อ
เออทำไมถึงไม่กิน
โอ้ยไม่กล้ากินเลยพี่น้องเดี๋ยวจะลองกินนี่เลยวะเขายังกินกันได้เลยเนาะ
เปิดใจอะ
เปิดใจ
ครั้งแรก
ครั้งแรกแล้ว อุ้ยพี่น้องอุ้ย
ทำไมทำไมถึงกินเนื้อดิบครับวันนี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องขอมาเนี่ยมั้ย ทำมันมันได้ตังค์ต้องถามเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนื้อเนื้อเนื้อ
โอ้ย
โอ้ยนั่งนั่งนั่งก่อนโอ้พี่น้องเอ้ยเมื่อยเว้ย
อ๋อต้องนั่งทำเลยนะ
โอ้ยนั่งเว้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องมาเด้อ โอ้ยวะเนื้อวัวเด้อเนื้อวัว
สดๆจากเขียงเลยนะ
โอ้สดๆเด้อ โอ้ยให้เซียนตุ้ยไปซื้อมาเมื่อเช้านี่เด้อเนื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 ้อสดโอ้ยอู้หนูนะอู้พี่น้องอู้ดูดูด้วยอู้ยกูจะกล้ากินไหมเนี่ยอู้ย
อุ้ย
โอ้ยเนื้อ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 โอ้ยเดี๋ยวไปวางก่อนเนอะน้องโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวผักโอ้ยพี่น้องโอ้ยมาละ
โอ้ยผักตื่นเต้น
มาละขี้นกโอ้ย
โอ้ยตื่นเต้น
โอ้ยนี่มันอะไรมันเนี่ยโอ้ยอันนี้ไม่เอา
มันมันเอาเอากินได้
เอากินได้เนาะโอ้ยหมอตุ้ยกินได้ด้วย
เออ ไม่รู้เห็นเขากินกัน
ให้หมอตุ้ยเด้อ
เอากินด้วยกันดิ
โอ้หมอตุ้ยหมอตุ้ยถ้าผู้ใด ชอบใจ เอฟ ซี เด้อน้องกดมาเด้อ
ดูบ่อยอะ
กดมาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยมานี่มา โอ้เนื้อนะพี่น้องดูโอ้ดูโอ้เนื้อสดๆโอ้พี่น้องเออ ไป ไอ้เหี้ย โอ้ย
เป็นไรบาดนิ้วอ่ะ
โอ้ยเนี่ยพี่น้องโอ้ยเนื้องาม
โชยโชย
เนื้องามแท้ๆ โอ้ยเนื้อสดๆเลยนะเอานี่หมอตุ้ยไปซื้อมาแล้วสดๆจากเขียงเลยนะ
อ่า
โอ้ยเนื้อสดๆโอ้ยพี่น้อง
เออเขารู้แล้ว
เออบักเนื้อบักเนื้อ เออนี่มันส่วนไหนของมันเนี่ยตุ้ย
ไอ้สันเนื้อสัน
โอ้ยสันเด้อสัน
เขาบอกนุ่มๆไม่ใช่ไม่ใช่กาโตะ
โอ้สันเคลื่อนเด้อพี่น้อง เนื้อเลยวะ กินหมดไหมเนี่ย
ไม่จะกินได้ปะนี่
โอ้ยว่ะขี้ริ้วขี้ริ้วเปิดเปิดโอ้ยบัก
สดสดกินสดสดกล้ากินปะ
เขา ต้องเอานี้ออกไหมเฮ้ยเอาออกได้หน่อยไป
เฮ้ยเชฟกลัว
นี่เลยนะ
เออ ให้มันใหญ่ๆหน่อยก็ได้เดี๋ยวไปห่อ
นี่อ่ะ
เออ
โอ้เปิดหน่อยเปิดหน่อยเออ
อ๋อพูดกลางได้นี่
พูดได้ อีสานด้วยเนี่ย อีสานอีสานโอ้ยป่ะ โอ้ยพี่น้องโอ้ยห่อห่อตับเนาะ
อ่ะ
โอ้ยห่อตับเลยโอ้ย
โอ้ย ครั้งแรกนะเพิ่งทำเพื่อ เอฟ ซี
โอ้ของมาหลายแล้วต้องจัดเลยต้องจัดเลย จัดจัดจัด
เกิดมานี่ไม่เคยกินเลยใช่ไหม ไม่กล้ากินด้วยใช่ไหม
ไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่ มันกินได้เลย
ของดิบนี่กินอะไรมั่งของดิบอ่ะ
มันนี่กุ้งกุ้ง
กุ้ง
เต้น
อ๋อกุ้งกุ้งเต้นกุ้งแช่น้ำปลา
อ่า
แซลมอนกินไหม ไม่กินด้วย
สุกก็ไม่กิน
แซลมอนอะนะ
โอ้สดๆเลยพี่น้องโอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยตับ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 พี่น้องเว้ย โอ้ยตับสดเว้ย โอ้ยหั่นเนาะหั่นเนาะว้าย ดูเนาะเนาะโอ้ยดู โอ้ว่ะสดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ
เออรู้แล้ว
อืม
อันนี้ล้างมาแล้วนะ
โอ้ล้างเรียบร้อยแล้วพี่น้องสะอาดก่อนเนี่ยพี่น้อง
ไม่รู้ไม่รู้เขาล้างกันหรือเปล่า
ถ้าว่า ถ้าว่ากินกับตัวมันเลยไม่ต้องล้างแล้วปาดออกมาโซ่ยซัดเลย
อ่า
ซัดบ๊อบแล้วเขาว่าเคยเห็นอยู่เห็นเขาทำนะโอ้ตับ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  ที่จริงเนื้อตอนแรกยังไม่กินเลยเพิ่งมากินเมื่อไม่กี่เดือนมานี่เอง
อ๋อ
เกี่ยวกินพร้อมกับไอ้ตัวนี่แหละพอกินแล้วมันก็เอออร่อยเว้ยโอ้ยดูเรือตับด้วย นี่เนี่ย
อ่า
อู้มันมันครับพูดว่าบักตัวที่แตกได้บ่เนื้อติดเนื้อติดมันไปพร้อมเนาะ
อ่า
ตาแซ่บไปวะน้อง
เอาตรงๆเลยกล้ากินไหม
โอ้ยยังทำตายอยู่เนาะ
<laughs>
แต่ตรงนี้ไม่น่าจะกล้ากิน
ทำไม
อืม
ก็มันมันนะกรุบกรุบ
อืม
เหมือนเขากินกันอร่อยอร่อย
โอ้ยวะ เดี๋ยวพี่น้อง วางเลย โอ้ยมาละพร้อม พี่เพียเด้อพี่น้องพี่เพีย
นะ
ต้มเนี่ยต้องต้มอย่างนี้เด้อ ใช่ไหมพี่เพียพี่น้องเอ้ย พี่เพีย อันนี้ดีมันนะ อ่ะอันนี้ดีอ่ะ
ดีดี
ดีดีไหม
ดีดี เฮ้ยนี่นี่ อุ้ย เฮ้ยกลิ่นหอมอยู่นะพี่ก้องดมเลย
ฮะ โอ้
อุ้ยอุ้ยแตกแตก อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่า
โอ้ยพอพี่น้องโอ้ยน้องอันนี้ขี้เพี้ย
เออ
อันนี้ดีเด้อ
ครับ
โอ้ใส่เลย โอ้พอแล้วพี่น้อง
เชฟกล้ากล้ากลัวกลัววันนี้
เหลือเติมเลยป่ะ โอ้ยบายพี่น้องเอ้ยป่ะปลาละช้อนหนึ่งเอ้ยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้พอไหม
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพี่น้องนะ
เผ็ด
เออผมว่าพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายเด้อ โอ้ยว่ะหกเนาะโอ้ครัวเด้อ ช่วงเลยนะช้อนหนึ่งนะ โอ้ยกลิ่นว่ะ
หอมปะ
โอ้ ว้ายพี่น้องเอ้ย จวดเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยว่าจวด
จวดจวด
ว้ายเดี๋ยวเถอะโอ้ยพี่น้อง เออ เนาะ เนาะน้องเนาะ เอ้ยรับรองว่าซิ่งเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้อง จวดจวดจวดพี่น้องรับรองว่าซิ่งอ่ะ
โอ้ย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 
โอ้ยเด้อโอ้ยเฮ็ดบ่ยากเด้อนี่เนาะ
อ่า
ห่อตับเนาะ ไอ้เด้อพี่น้องเด้อตับเด้อตับห่อผ้าริ้วเด้อตับเด้อ
รีวิวด้วยเอา
โอ้ยพี่น้องเด้อ อืม
เป็นไง
อืม
ครั้งแรก ตะกี้ยังจวดจวดจวด
จวดจวดจวด
ดูอ้วกแล้ว
โอ้พี่น้องเลยพี่น้อง โอ้มาใหม่เลยพี่น้องมา
ไม่ไหว ลองเนื้อดีกว่าอ่ะเนื้อ
โอ้เนื้อเนื้อเนื้อ
เนื้อสัน
เอ้ยหน่อยๆเด้อหน่อยๆเด้อนี่เด้อพี่น้องเนื้อ
อ่า
เนื้อเนาะ อืม อืม อืมอืมอืม
กินผักเยอะจัง
หมูเผ็ดเผ็ดเผ็ด
เผ็ดนะ
อืม
น้ำจิ้มได้ไหม
อืมน้ำจิ้มอย่างคักเลยพี่น้องอืม
เนื้อเป็นไง
อืมเนื้อหวาน
ดีกว่าตับ
อืมนี่เนาะเนื้อเนาะ
อ่า
โอ้พี่น้องเนาะเนื้อ เนาะ อืมมันรักเนาะ อืม
โอ้
อืมโอ้โห
บรรยายความรู้สึกกินครั้งแรก
ไม่ทางไหนวะ โอ้ไม่ไหวเว้ยพี่น้องเว้ย เดี๋ยวให้ตัวไปกิน ไอ้ตัวไปกินมาเดี๋ยวถ่ายให้ มันก็ไม่ได้เบแบบอะไรแต่มันความรู้สึกมัน มันไม่ได้ว่ะ มันกลืนไม่ลงอะ
ขอโทษนะเพื่อน
ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มันมันแซ่บอยู่อ่ะน้ำจิ้มอร่อยเลยล่ะ
ๆเหรอ
แต่เนื้อผมกัดเข้าไปแล้วแม่งเหมือนความแบบว่าเยือกเย็น ได้ตัวให้ไปกิน
อะไรคอร์ดเฮ้ยนี่ อู้หู อู้หูอะไรนะ
อุ้ยพี่น้องเอ้ยอุ้ยจัดเด้อจัดเด้อโอ้ยเนาะเสียนต้วยเสียนต้วย โอ้ยเสียนต้วยโมมเข้าไปว้าย โอ้ยเสียนต้วยโอ้พริกจะไปใส่หลายเลยพี่น้อง
เผ็ดนะ
เผ็ด
ห่อตับห่อตับดูช่องพี่อีทบ่อยกินแทนพี่ก้อง <laughs> พี่ก้องกินไปแล้ว
โอ้ยจวดด้วยพี่น้องเว้ย
เฮ้ยนี่
ว้า
นี่
โอ้ยดู
อืม
โอ้
อร่อยอ่ะลองเลย เปิดร้องไห้ อืมเหนียว
ไม่ชวนพี่น้องกินนั่ง
มาเด้อทุกทุกคน
พี่น้องพร้อมไปสุภูทุกคนเด้อโอ้มาเด้อเสียนต้วยเด้อเสียนต้วย
นะ เฮ้ยวู้ว้าวเย่
อู้จริงมันก็ไม่เป็นไรเลยความรู้สึกเรามันไอ้นี่ไปเอง
อร่อยเพื่อนๆเผ็ด
ขมไหมขมไหม
ขมก็ยังเลยไม่ขมมาก
ใส่อีกไหม
เนาะพอแล้ว
ไปไหนอะ
อ่ะถ่ายปิดเลย
โอ้กินก่อนกิน กินด้วย
โหเหลือบ้านเลยเดี๋ยวไปทำสุกกินแล้วกัน
เออ เดี๋ยวไปลวกกิน
ทำต้มแซ่บเลย
เออ
ฮะ
ต้มแซ่บเลยเนี่ย เออลองแล้วพี่น้อง อืม อืมมันต้องอย่างนี้ไหมพี่น้อง แบบนี้ก็กินได้แล้ว
กินอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนั้นทำต้มแซ่บเลยแค่นี้เนาะ นะพี่น้องเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
อ่า
คลิปนี้ก็ขอขอขออภัยเพื่อนด้วย กินไม่ได้จริงๆ เนาะเดี๋ยวไปหาคนที่กินเป็นกันกินเขาด้วยอ่ะ
อ่า อ่า
นะเผื่อเขาจะมีวิธีกินแบบ ง่ายๆเดี๋ยวอันนี้ผมก็จะต้มแซ่บไว้กินเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็จะทำอะไรก็ฝากเพื่อนติดตามด้วย
ครับ
คลิปนี้ก็อาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่
โอ้ยอุ้ย
โอ้ยพี่น้องนะ
อุ้ย
บอกคือพี่น้อง ขอซอยจุก็จัดให้นะ
ผมเห็นนานแล้วแหละแต่ผมทำใจอยู่
ก็ลองจัดให้พี่น้อง คลิปหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่
แต่วิธีทำน้ำจิ้มทำแบบนี้อร่อยเลยนะ
อืมน้ำจิ้มแต่น้ำจิ้มโอเคเนาะ
ครับ
ใช้ได้ โอเคสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวจะไปทำต้มแซ่บ